สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับรายการว่าอยู่อเมริกาขายอะไรดี อี พี เก้า ก็สำหรับคนไทยที่ไปอยู่อเมริกาและอยากจะหารายได้เสริม เราก็จะพยายามแนะนำสินค้า หรืออะไรอื่นๆ ที่ทำให้ท่านมีรายได้เสริมได้ ผมว่าอาทิตย์นี้ อี พี เก้า ก็เลยนำเสนอเกี่ยวกับผลไม้อบแห้ง ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิป เพราะว่าทางเราก็อยากให้ทุกคนกดแชร์ จะได้เผื่อคลิปนี้จะได้มีประโยชน์กับคนไทยที่ไปอยู่อเมริกาหลายๆคน หรือกระทั่งคนหนึ่งอ่ะที่ได้ไอเดียจากเราไปก็ถือเราประสบความสำเร็จนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาว่ากันต่อผลไม้อบแห้ง จากไทยที่นิยมส่งออกไปตลาดโลกก็จะมีมะม่วงอบแห้ง กล้วยอบแห้ง สับปะรดอบแห้ง มังคุดอบแห้ง แล้วก็ลำไยอบแห้ง ทุเรียนครับ อ่า อันนี้ทุเรียนก็เป็นความน่าสนใจ ข้อดีของการมีการส่งออกผลไม้อบแห้งก็คือ มีตลาด มีตลาดกว้างขวาง ผลไม้อบแห้งเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้บริโภคที่สนใจสุขภาพ ก็มีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนาน สามารถขนส่งไปต่างประเทศได้ไม่ต้องกลัวเน่าเสีย ต้นมี มีต้นทุนการขนส่งที่ต่ำเนื่องจากผลไม้อบแห้งมีน้ำหนักเบากว่าผลไม้สด ต้นทุนการขนส่งต่ำลง ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ก็คือนำไปทำอะไรได้หลายอย่าง เช่นเป็นขนมขบเคี้ยว ส่วนประกอบในอาหารเช้า หรือกระทั่งเป็นอาหารที่สำหรับว่ากินเพื่อรักษาสุขภาพไดเอทก็ได้นะครับ แล้วก็เสถียรภาพของราคาผลิตภัณฑ์ก็คือราคาค่อนข้างอยู่นิ่ง ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะคราวนี้ก็ทางเราครับก็มีบริการสั่งสั่งสินค้าผลไม้อบแห้งได้ให้เลย ท่านสนใจจะสั่งจากเว็บไหนแมคโครหรือตลาดขายส่งทั่วไปทางเราก็ยินดีประสานงานให้ ขอเป็นสิ่งที่ท่านถูกใจ เราก็มีบริการให้ แล้วก็จัดส่งไปให้ท่านได้เลย โดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลย ก็นี่นะครับผม อ่ะสำหรับบางคนเผื่อยังไม่มีไอเดียอะไร เนี่ยผมก็แนะนำเว็บไซต์ขายส่งผลไม้อบแห้งจากประเทศไทยนะครับ มีทั้งไทยเทรดเนี่ย อ่ะลองดู อ่ะเดี๋ยวระหว่างเราโหลดก็มา นี่ช่องทางการติดต่อนะครับ ทางเว็บไซต์ ทาง ไลน์ ทาง Facebook นี่ครับ เนี่ยกดได้เลย Facebook นี่เรา เดี๋ยวช่องนี้ก็มีติดต่อ เดี๋ยวส่วนลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อท่านต้องการติดต่อเราทางแฟนเพจ ทาง ไลน์ Official ทางอีเมล นี่เป็นอัตราค่าบริการครับ ท่านก็คลิกไปดูจากใต้ใต้ลิงก์ อ่ะ นี่ไทยเทรด อ่ะ ไทยเทรดยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร อันนี้อาจจะมี อ่า อันนี้ อันนี้น่าจะไม่ใช่ อันนี้ผมพยายามรวบรวมมาครับ อ่า หรือถ้าเกิดปริมาณไม่เยอะที่ที่จะคุยกับพวกซัพพลายเออร์ท่านอาจจะไปหาซื้อจากจากแมคโครก่อนก็ได้ครับผม แมคโครโลตัสก็ได้ ก็สยามเฟสอ่ะเอาเอาเอาง่ายๆเอา บางลิงก์บางทีเราก็รวบรวมผลไม้อบแห้ง เอาเป็นทุเรียนดีกว่าทุเรียนน่าจะทำตลาดด้วยทุเรียน อบแห้ง ผมแนะนำระยองน่าจะมีคุณภาพนะครับผม เนี่ยท่านก็ไปหาดูท่านชอบผลิตภัณฑ์ของที่ไหน ท่านคุยราคาเองได้เลยแล้วให้จะส่งมาที่เรา หรือว่าให้เรา ท่านอาจจะไม่ต้องท่านคุยได้เลยครับแล้วเดี๋ยวทางเราประสานงานในการสั่งสั่งให้เนี่ย มีหลายเจ้าเลยท่านก็ลองลองดูหรือว่า ผมว่าโอเคนะครับสำหรับผลไม้อบแห้ง ท่านได้มีตลาดว่างฝางเป็นตลาดออร์แกนิกได้ครับนี่ฮะสอนรุ่มดวงลำไยอบแห้งนี่แมคโครก็มี มีหลายที่ครับหรือผมว่าแนะนำแรกๆถ้าท่านยังไม่มีตลาดท่านอาจจะสั่ง ที่มียี่ห้อไปแล้วแล้วจากนั้นท่านก็ทำ โอ อี เอ็ม มียี่ห้อเองก็ได้ครับผม จะได้ไม่ต้องลงทุนมากสั่งไปขายเขากินส่วนต่างเอาส่วน เราก็บริการส่งสินค้าไป ยู เอส เอ อยู่แล้วครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราหาสินค้าจากไทย ส่งไปให้ท่านจำหน่ายช่องทางที่อเมริกานะครับ สำหรับ อี พี เก้า วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม อี พี ตัดเพื่อเวลา อี พี ตัดไป อี พี ถัดไปขึ้นมาท่านจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครเลย เพราะว่าสมัยนี้เป็นยุคโซเชียลครับผม ท่านเห็นอะไรก่อนท่านก็ได้เปรียบครับไม่มีอะไรมากมายเท่านั้นเองอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ